ต่อไปหน้าร้อยสิบหก ทุฏฐัฏฐกสูตร วะทันติเว ทุฏฐะมะนาปี เอเก อะโถปิเว สัจจะมนาวทันติ วาทัญจะ ชาตัง มุนิโนอุเปติ ตัสมามุนีนัตถิขิโลกุหิญจิ สกัญหิทิฏฐิง กถมัจจเยยะ ฉันทานุนีโตรุจิรานิวิฏโฐ สยังสมัตตานิปกุปพมาโน ยะถาหิชาเนยยตถาวเทยยา โยอัตตโนสีลวตานิชันตุอนานุปุตโธวปเรสภาวา อนาริยธัมมังกุสลาตมาหุโยอาตุมานังสยเมวภาวาสันโตจะภิกขุอภินิพพุตัตโต อิติหันติสีเลสุอกัตถมาโนตมริยธัมมังกุสลาวทันติยัสสุสธานัตถิกุหินจิโลเกปกัปปิตาสังคตายัสสธัมมาปุรักขตาสันติอวีวทาตายทัตตนิปัสสติอานิสังสังตังนิสิโตกุปปติจสันติงทิฏฐินิเวสานะหิสวาติวัตตา ธัมเมสุนิชยสมุขหิตังตัสมานโรเตสุนิเวสเนสุนิรัสสติอาทิยติจะธัมมัง โทนัสสหินัตถิกุหินจิโลเกปกัปปิตาทิฏฐิภวาภเวสุ มายัญจะมานันจะปหายโทโนสเกนะคัจเชยอนุปโยโส อุปโยหิธัมเมสุอุเปติวาทังอนุปยังเกนะกทังวัเทยา อัตตานิรัตตานะหิตัสสะอัตถิอโทสิโสทิฏฐิมิเทวสัพพันติ ปักหมุดทิฏฐิ บางพวกเถียงใครๆด้วยใจคด บ้างกำหนดสัจของข้าเข้ามาเถียงแต่มุนีไม่เข้าไปลำเอียงรู้ว่าเพียงหมุดบอกตอกทำไม การก้าวล่วงทิฏฐิตนมันง่ายหรือด้วยยึดถือตามใจชอบไม่บอกใคร ปรุงทิฏฐิขึ้นหลงปักปรงใจ เห็นอย่างไรจึงว่าไปตามนั้นเลย ผู้ใดไร้ใครถามพยายามปวด คอยสำรวจศีลสำรอกบอกเฉลย นั่นมิใช่อริยะนะเพื่อนเอ่ย เที่ยวเปิดเผยคุณธรรมนำอวดตัว สำหรับผู้สงบจบเหตุร้อน การขย้อนเอาศีลอวดน่าปวดหัว คงอยู่ในอริยธรรมไม่นำตัว ทุกสิ่งทั่วในโลกนี้มีเท่ากัน สิ่งปรุงแต่งกำหนดปรากฏชอบ มีขาวรอบเที่ยงแท้ต้องแปรผัน สงบใดที่อาศัยอยู่บนมัน สงบนั้นย่อมหวั่นไหวไม่แน่นอน ยึดทิฏฐิแล้วหนอไปต่อยาก ปักใจแล้วลำบากจะถ่ายถอน เพราะเหตุนั้นหมู่ประชาในสาคร ปล่อยอันก่อนยึดอันใหม่ไม่ไปไกล ส่วนนักปราชญ์สละขาดบุตรเหล่านี้ ไม่ให้มีทิฏฐิจรดภพไหนๆ ทิ้งมายามานะละเที่ยวไป เอาอะไรมานำเขาผู้เบาตัว ผู้ไม่หลงในธรรมที่ทำเสียง ใครจะเถียงกับเขาผู้เบาหัว เมื่อไม่ยึดใยต้องปล่อยก็ลอยตัว สลัดทั่วทิฏฐิมีที่นี่เอ่ย